เช้านี้สาวไทยเตรียมเดินทางต่อไปที่บราซิล สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวไทยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็ได้เปิดเผยคลิปเก็บของนะครับลากกระเป๋า ซึ่งก็เตรียมเดินทางไปที่สนามที่ 2 ต่อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ได้เห็นนะครับว่าสาวไทยของเราพร้อมออกเดินทางนะครับ เพื่อที่จะเตรียมไปแข่งขันในสนามที่ 2 นะครับ เพื่อที่จะทำการแข่งขัน VNL ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาจบสนามที่ 3 ที่ไทย แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อาจจะเช้าหน่อยนะครับ นักกีฬาก็เก็บกระเป๋าเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อที่จะไปสนามบินนะครับ ก็ต้องขอบคุณคลิปจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ที่ได้ให้เห็นความเคลื่อนไหวของนักกีฬา โดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลที่รอติดตาม รอ ส่งหรือว่ารอส่งกำลังใจต่างๆ ก็จะได้ เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ นักกีฬาจะเดินทางไปที่ประเทศบราซิลนะครับ ยิ่งเดินทางได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งมีเวลาที่ในการฝึกซ้อมมากขึ้นนะครับ ความเข้ากันของทีมแล้วก็ความลงตัวของทีมก็จะมีมากขึ้นเร็วขึ้นนั่นเอง เพราะว่าในสนามที่ 2 ก็เจอทีมหนักเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบีย USA เราก็เจอในสนามที่ 2 นะครับ ก็ต้องเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเตรียมทีม เพราะว่าทีมจะได้ลงตัวเร็วๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เอามาฝากแฟนๆที่รอติดตามกันนะครับ แอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านที่รับชมคลิปทางช่อง Koh NSD ทุกท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ รบกวนแฟนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ รวมถึงสามารถให้กำลังใจทางช่องด้วยการสมัครสมาชิก และก็สนับสนุน Super Thanks แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ